สวัสดีค่ะ แอดมินจากศูนย์ความงาม ไอริสควีนเนเจอร์ นะคะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำโปรแกรมดูดสิวเสี้ยนค่ะ โปรแกรมดูดสิวเสี้ยนของไอริสของเรานะคะ มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ ลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องสิวเสี้ยนสิวอุดตันนะคะ หรือว่ามีปัญหาเรื่องสิวเนี่ย สามารถมาใช้บริการดูดสิวเสี้ยนที่ไอริสได้นะคะ เริ่มต้นที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าอยากรู้ว่าทำโปรแกรมดูดสิวเสี้ยนแล้วมันมีผลดีกับผิวหน้าเราอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปนี้เลยค่ะ
โปรแกรมดูดสิวเสี้ยนของ ไอริสควีนเนเจอร์ เป็นโปรแกรมดูดสิวเสี้ยน ดูดสิว ดูดสิวเสี้ยน เป็นโปรแกรมใช้ดูดหัวสิว และเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ให้หลุดลอกออก พร้อมกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ทดแทน ทำให้หน้าดูกระจ่างใสขึ้น ทำความสะอาดรูขุมขนบนใบหน้า ให้สะอาด พร้อมกำจัดสิ่งสกปรกในรูขุมขนได้อย่างล้ำลึก แต่อ่อนโยน โปรแกรมดูดสิวเสี้ยน สิวข้างจมูก อย่างล้ำลึกสะอาดทั้งใบหน้า ไม่ทำให้เกิดความช้ำเหมือนการบีบสิว ไม่ทำให้สิวอักเสบ ไม่ทำให้การบีบหรือกดด้วยมือ ไม่รู้สึกอักเสบมากขึ้น แถมยังช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่มาแทนที่ ช่วยทำให้หลุมสิวตื้นขึ้นได้อย่างชัดเจน สามารถลดสิวอุดตันที่เป็นตอๆตรงปลายจมูก ลดสิวหัวขาว สิวหัวดำที่ฝังลึก ขนคุดที่ตกค้างในรูขุมขน ช่วยทำให้รูขุมขนกว้างกระชับขึ้น ช่วยให้สิ่งสกปรกเข้าสู่ผิวได้ยากขึ้น ซึ่งมันเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดสิวอุดตันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้รู้แล้วนะคะว่าโปรแกรมดูดสิวเสี้ยนของ ไอริสควีนเนเจอร์ เนี่ย เมื่อเรามาใช้บริการแล้วมันจะช่วยในการรักษาปัญหาผิวของเราได้ยังไงบ้าง อาทิช่วยกระตุ้นนะคะ การสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาแทนที่หลุมสิวนะคะ ก็จะค่อยๆตื้นขึ้นและที่สำคัญนะคะ สิ่งสกปรกที่อยู่ใต้ชั้นผิวของเราเนี่ยก็จะสะอาดขึ้น สามารถมาใช้บริการโปรแกรมดูดสิวเสี้ยนนะคะ จะแบบธรรมดาหรือว่าครบขั้นตอนก็มีบริการนะคะ ที่ศูนย์ความงาม ไอริสควีนเนเจอร์ ทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ เป็นสิวที่จมูกก็ดูดได้ เป็นที่หน้าผากที่คางหรือที่แก้มเราทำให้หมดเลยนะคะ ถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ศูนย์ความงาม ไอริสควีนเนเจอร์ ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ